วัตถุดิบครับมื้อนี้ว่าสิลาบกะปูนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ วัตถุดิบก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เตรียมสิแกะนะครับ แกะดองนะครับ เฮาก็สิแกะเขาออกนะครับ แล้วก็สิเอามาเคลียร์มัน แล้วก็สิมาตำนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะ ลงมือเฮ็ดนะครับ เอา มาดูกันต่อนะครับว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ตอนนี้แกะมันปูนะครับ เฮาก็แกะแล้วนะครับ มันจะตัวมันๆนะครับ ไข่ๆมันๆทั้งนั้นเลย เห็นบ่ครับ มันเต็มกระดองเลยนะครับ เฮาก็ได้ตัวเขาแล้วจั่งซี้นะครับ แกะก็สิ ตัวนี้ก็สิเอาไปตำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นมันนะครับ ก็สิเคลียร์มันออกจากดองนะครับ ใส่น้ำมันปูนะครับ เป็นการขั้นตอนต่อไปนะครับ ไป ทำกันต่อเลยนะครับ
บ่ต้องเอามาหลาย
มาครับ หลังจากเฮาแกะเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็จะมาแกะออก แกะจั่งซี้ออกนะครับ
มาโลดแหล้วมือก่อน ได้ผัดได้หยังน่ะ
เฮาก็สิตำนะครับ ตำมันปูนะครับ
จะเบิ่งเครื่องมันนั่นล่ะว่า
แกะใส่ครกลงไปเลยนะครับ
อืม
มี
แกะเอาตัวนี้มันออกนะครับ ตัว
ง่ายอยู่หั่น ตู้เย็น
ของใหญ่ก็มีเด้อ
ของใหญ่ก็มี เอาหยัง
แต่ว่าบักพริกก็มา
ตัว
ตัวอีหยังบ่เอาเอาไปสั่นบ่ต้องเอามาใส่
เอาหยังไป ปลาหมึกเอาหยังอยู่บ่
ใส่ไข่งานหยัง ซื้ออยู่ไสนี่ซื้อได้ปลาหมึก
ก็จะไปตลาดน่ะบ่
ตอนไปตลาดบ่นี่
มันก็อยู่ตรงข้ามกันก็ไปคราวเดียวเดี๋ยวอิหยังอยู่
บ่ความหมายว่ามันแพงกว่ากัน ไปโลดไปเลือกเอา หมากไม้ก็มีอยู่ เอาอหย่างอีกผักหอมเดี๋ยวตอง หอมรวมไม่พอใส่อันนี้น้ำแน่นี่
ผักหอมผักชีนำจักหน่อยนะ
ผักชี
โอ้บ่แม่นบ่เอาดอก
ฮะ
สิลาบสิลาบเอาผักหอมรวม
หอมรวม
บ่รวมก็เอาบ่รวมนั่นแหล้วใส่โลด
ใส่โลดแซ่บคือเก่าล่ะหอมมันหัวเฮาก็มี
ผมจะตำเที่ยเดียวเลยนะครับ
ฮะ ป๊าด
ผมจะตำทีเดียวเลยนะครับ ได้มาแล้วเราก็ตำแบบนี้ครับตำให้ละเอียดไปเลยนะครับ
เอาไปเอาฝา
ตำเพื่อเราสิปั้นเอาน้ำเขานะครับ ตำให้ละเอียดไปเลยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเราค่อยปั้นเอาน้ำนะครับ หลังจากเราตำได้ที่แล้วนะครับใส่น้ำลงไปจักหน่อย เพื่อเราสิกรองบ่ต้องใส่หลายนะครับ เพราะว่าเรา สิลาบนะครับมื้อนี้ เราก็คนนะครับมาตำนี่
โอ้ยเปิดน้ำไว้บ่
ปิดแล้ว ได้ที่แล้วนะครับเฮาก็มายั่วนะครับ ยั่วเพื่อเฮาสิปั่นเอาน้ำอยู่ในนี้นะครับน้ำปูนะครับเนื้อปูนะครับ เอา มาต่อกันเลยนะครับกรองครับบาดนี้ จะกรองเอาน้ำมานี่แล้วครับนี่น้ำมันปูนะครับนี่
จ้ะ ท่านดูอยู่
กรองเอาน้ำเขานะครับ เทใส่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้สิลาบนะครับก็เลยบ่เอาน้ำหลายนะครับ ก็สิกรองเอาส่ำนี้นะครับ ไม่เอาเยอะนะครับไม่เอาเยอะ จะลาบปูลองดูนะครับวันนี้ เป็นยังไงนะครับ มันได้ไม่เยอะนะครับได้อยู่แต่ไม่เยอะนะครับจะตำเอาอีกแค่เที่ยนึงนะครับ ก็สิได้น้ำมันปูมาประมาณนี้แล้วนะครับนี่เห็นบ่ครับนี่ มันได้บ่หลายนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอน เคี่ยวมันนะครับ ลงใส่ในหม้อเลยนะครับที่เราสิ ไปตั้งไฟนะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปนำหม้อไปตั้งไฟนะครับ อุ้ย นี่ครับมันเหลืองๆแบบนี้นะครับนี่เคี่ยวเอานะครับนี่แหละครับอันมันแซ่บ มันปู มันเหลืองๆเคี่ยวมันหมดครับ มันยัง ช่วงนี้ก็เริ่มมันนะครับปู มันเกือบทุกตัวแล้ว
กินแล้วเนาะมันเป็นไร เฮ็ดอันนี้แล้ว
อันนี้แล้วไปแล้ว บ่ว่ามันก็สิตายมาแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือสองดอกสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ยเอาได้การนะครับ กล้ามครับเอาลงไปเลยนะ การครับบานเนี่ยเขาก็นำหม้อไปตั้งไฟเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็นำหม้อมาตั้งไฟเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็ที่เริ่มนะครับผมก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยใส่เกลือไปเลย ครับ ตอนนี้ก็หม้อก็กำลังเริ่มร้อนเนี่ยนะครับ หลังจากที่เขานำหม้อมาตั้งไฟนะครับตอนนี้ก็ น่าเห็นไหมครับ ก็เริ่มที่เซ็ตตัวแล้วนะครับเห็นว่าครับเห็นมันลอยขึ้นมาบ่ครับ เริ่มมันปูเริ่มลอยขึ้นมานะครับเนี่ย ก็จะคั่วอีกสักพักนึงนะครับเพื่อให้เขาสุกดีๆนะครับ นั่นนะครับ ตอนนี้ก็เหลืองอลามขึ้นมาแล้วนะครับ รอแค่ให้น้ำเขาบกลงไปอีกจักหน่อยก็สิเอาแล้วนะครับ กามโครงก็สิตักออก เริ่มได้การแล้วครับเนี่ย ลาบมันปูนะครับ กำลังเดือดแล้วนะครับ เนี่ยปวดบุบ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 เลยตอนนี้หม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเนี่ย รออีกสักหน่อยนะครับ ให้เขา ขอดน้ำขอดลงจักหน่อยครับ ลาบมันปูนะครับตอนในขั้นตอนร่วน น้ำมันปูอยู่นะครับกำลังรวนอยู่นะครับเนี่ย จักหน่อยก็สิเอาแล้วนะครับเพราะว่าน้ำก็เริ่มบกลงจักหน่อยแล้วนะครับ โอ้ยกดบุบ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 นะครับหม้อก็เดือดดีเป็นตะไนเลยนะครับเนี่ย เอาบานนี้ห่อก็สิมาปรุงกันเลยนะครับ เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับเย็นแล้วนะครับนี่เอาสิปรุง หอมกับเตรียมไว้แล้วครับเนี่ยนะครับ เอา ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ข้าวคั่วครับ ลาบลาบลาบ ใส่ข้าวคั่วหอมๆ ใส่พริกจักหน่อย เมียว่าเขาสิเผ็ดนะครับเดี๋ยวสิตักให้เขาก่อนจังสิใส่ตรึมนะครับ ใส่บักนาวจักหน่อยนะครับบักสรม ใส่ลงไปเนี่ย หน้าตาครับ ใส่หน่อยๆนึงคือเผ็ดใช่ปะ
แล้ว บอกว่าบ่ต้องใส่ก็ตัก
ใส่ผักหอมลงไปนะครับ กินได้คือเก่าแล้วครับเอ้ยใส่หน่อยๆนึง แซ่บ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 อยู่ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้นะครับ แซ่บอยู่เด้อครับ เสร็จแล้วครับลาบอีปูนะครับ